ใครจะ ได้คาดเข็มขัดเอาไปฉลองที่ค่ายครับ แดงนี่จากอำเภอภูสิงห์ครับ น้ำเงินจาก วังหิน รูปร่างช่วงชกได้ลอยกว่าครับ เพชรพรีเมียม ส่วนเพชรฉายนี่ รายนี้ตามข้อมูลที่เบียดชัดชัยแจ้งนะครับ นานๆขึ้นบนสังเวียนครับแต่ว่าขึ้นแล้วไม่ค่อยพลาดครับ ดูครับ เป็นสุดท้ายครับคนชนะได้คาดเข็มขัดของถ้วยดุเดือดขอบคุณอาจารย์เสถียรบัวเงินด้วยนะครับ จบคู่นี้จะมีการประกาศผลอีกคู่หนึ่งเนาะอีกคู่หนึ่ง ศิษย์เซียนตาเทวดาครับ โอ้ยซ้ายครับ อ้าวเพชรฉาย วันนี้คุณตาวิเชียรครับ แก้วสวัสดิ์คุณยายวันนี้มาครับ ล่าสุดเพิ่งจะฉลอง แชมป์สองเส้นให้กับ ลีโอ แล้วก็แสนเก่งครับของชมรมมวยไทยพนักรัตนบุรีครับวันนี้มีโอกาส ชิงอีกหนึ่งเส้นครับ ทางด้านของค่ายมวยวันดีเกษตร ดูครับแหมคู่นี้นี่ไม่ธรรมดานะ ค่ายใหญ่ชนค่ายใหญ่ครับ ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของจังหวัดศรีสะเกษครับหมด ยกแรกครับ ใหญ่จากภูสิงห์ครับวอเทคโนหลวงปู่สวง น้ำเงินในค่ายใหญ่จากอำเภอวังหินครับ ขอบคุณดาวรุ่งหนองทับคาครับทำให้ แฟนหมัดแฟนมวยนี่ ไม่นิ่งนะครับแต่ละคู่โอ้โห ได้เชียร์อีกแล้วครับในยกสองครับ ได้เชียร์อีกแล้วครับยกสอง ถือว่าไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายครับ คนที่จะก้าวไปถึงแชมเปี้ยนนี่ไม่ง่ายครับ เอา ขยับเข้าตามแผนครับ ขยับเข้าตามแผนครับเพชรฉาย ค่อยๆเจาะค่อยๆน่วมล่างครับเล่นเจาะเล่นฐานล่างครับเพชรฉาย เจาะโอ้โห โดนครับ โดนสวนด้วยซ้ายของเพชรพรีเมียม ถือว่า รุ่นพิกัด 32 กิโลกรัมครับ รุ่นเล็กรุ่นเล็กของ ชมรมมวยไทยอาชีพบูรพาศรีสะเกษครับ โอ้โห เพชรฉายนี่มีโปรแกรมชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษวันที่ 30 ธันวาคมที่ สุขสลาเลยครับ จะชิงกับยอดยาหยีวอเพชรสมรจักรครับวันที่ 30 โอ้โห เช็คนี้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 ครับ ยกที่สองครับเข็มขัดพร้อมกับถ้วยใบใหญ่ครับอีกหนึ่งใบ แต่เพชรพรีเมียมครับจากภูสิงห์น้ำเงินเพชรฉาย จากอำเภอวังหินครับ ดูครับ โอ้โหเจาะ เจาะครับนี่ยกสาม